เอาละครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู สี่ ระบบการเล่นนะครับ สี่ ระบบคอนเทนต์ของตัวเกม Legend of Y M I R นะครับ ที่กำลังจะเปิดในเซิร์ฟเกาหลีวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับอ่านะครับ ก็ก่อนไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเค ไปครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto เอ เอฟ เค ไว้ วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอ นั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึง ไม่ต้องพกพานะครับ ไม่ต้องชาร์จแบต แล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อม ก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท เอ เอฟ เค ไว้ก็สามารถเล่นได้ และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่ สองร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะครับ รวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับ จัดเลย
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ โอ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
เอาละครับ สวัสดีครับพวกผม RLeng GiMiNG นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู สี่ ระบบการเล่นนะครับของ Legend of Y M I R เนาะ ซึ่งเกมนี้นะครับจะเปิดในเซิร์ฟเกาหลีก่อนในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ โอเค ใครสนใจเล่นก็ติดตามมาใน Discord ได้เนาะ แล้วเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันนะครับ อ๋อ เพราะว่ามันมีเรื่องลงทะเบียนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ไป งั้นเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนตัวคลิปต้นฉบับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้
레전드 오브 이미르의
description ให้นะครับ อืม นะ เผื่อใครหาไม่เจอเนาะ
세계에서 전사님들은 다양한 콘텐츠를 통해 성장할 수 있습니다.
โอเค อืม ตัวละครสวยมาก
자신의 성향에 맞는 던전을 선택해 전투
ก็ผมจะค่อยๆดูไปนะ นะครับ เขาบอกว่า อ่ะ เผื่อ เผื่อใครเครียดอ่านซับเนาะ ก็เขาบอกว่า อ่า ตัวเกมเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ระบบการเล่นให้เราได้เล่นเนาะ นะครับ อ่า
를 즐 기는 발할라.
นะครับ อันแรกเลยเป็นดันเจียนนะครับ อ่า ที่ผู้เล่นสามารถเลือกตามบุคลิกภาพของแต่ละคนได้เลยนะครับ บุคลิกภาพนี่คือแบบความถนัดของแต่ละคนอ่า ถ้าให้ spoil ก็คือ อ่า ใครถนัดเล่นแบบ พี วี อี นะครับ ใครถนัดเล่นแบบ พี วี พี เขาจะแยกเป็นให้สอง สองโหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปไปอธิบายให้
파티원 들과 함께 보스를 공 략하는 원정.
นะครับ อันที่สองก็คือเป็นเกี่ยวกับ dungeon นะครับ อืม เป็น dungeon ที่ปาร์ตี้สู้กับบอสนะครับ
모험과 플레이가 성장으로 이어지는 아티팩트.
อ่า อันนี้ก็เป็นระบบของตัวเกมนะครับ ที่เราสามารถหาผจญภัยหาของต่างๆ วัตถุดิบต่างๆ มาทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้นะครับ โอเค
이미르의 신화 스토리를 알 수 있는 스토리덱.
ดีเนี่ยเราเก่งเกาหลีไม่ใช่ครับ ผมดูมาก่อนแล้วนะครับ อันที่สี่เมื่อกี้นะครับ เป็นการเป็นคอลเลกชันนะครับ อืม ที่มันเห็นเป็นรูปการ์ด เนี่ย เป็นรูปการ์ดพวกนี้ อันนี้เป็นคอลเลกชันนะครับ อ่า ต้องเก็บการ์ด เอ่อ เท่าที่ดูมาก่อนอันนี้มันเป็นกาชานะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
이미르 의 신화 스 토리를 알 수 있는 스토리덱. 플레이 경험의 깊이를 느끼며
นะครับเพื่อสัมผัส
더 강력해질 수 있는 레전드 오브 이미르의 콘텐츠들 을 만나보겠습니다.
อืม โอ้ แม่
전사님의 성향
เขาโชว์ตัว Berserker บ่อยมากนะนะครับ โอเค ระบบแรกนะครับ
에 따라 다양한
อันนี้เอ่อคอนเทนต์แบบตามความถนัดของผู้เล่นนะฮะเขาบอกบุคลิกเขาแปลมาเนาะนะครับ
전 투를 경험할 수 있는 발할라는
อืม
일반 던전
นะฮะมันจะเป็น dungeon นะครับ ที่มีมีเวลาฟาร์ม มันน่าจะเป็น dungeon เอาไว้ฟาร์มนะครับ เนี่ยมีเวลานะฮะแต่ละดันเนี่ยในในในรูปก็เห็นมีอยู่สามดันเนาะนะครับอืม
과 특수 던전으로 구 성되어
ซึ่งมันจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือแบบปกติกับแบบพิเศษนะ
있습 니다.
dungeon พิเศษนะครับ
일반 던전은 자신이 속한 서 버의 구성원들만 이용할 수 있어
อืม แบบทั่วไปเนี่ยนะครับ อันนี้แบบทั่วไป อันนี้สำหรับ พี วี อี เนาะ
피케이보다 피브이이를 즐기는 분들에게 적합하며
ก็
일반 지역에서
จะมีเฉพาะผู้เล่นที่อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันเท่านั้นนะครับ ในดันนี้นะครับ ในประเภทแบบ พี วี อี
피케이 시 성 향 점수가 하락합니다.
เนาะ
특수 던전은 서버
นะฮะ ซึ่งถ้า พี เค นี่จะโดนโดนหักแต้มด้วยนะฮะ
그 룹 내 다른 서버의 전사님들을 만날 수 있는
โอเค ต่อมาแบบพิเศษนะฮะ dungeon แบบพิเศษก็คือจะเป็นแบบ พี วี พี โหมด พี เค นะครับ อ่า พื้นที่ขัดแย้งสามารถตีกับเซิร์ฟอื่นได้เนาะ แต่ของรางวัลที่ใช้ที่ได้ในการฟาร์มก็จะเยอะกว่า
경쟁 지역 으로 이루어져 있어 사냥과 함께 피브이피 를 즐기고 싶은 분들 에게 추천드리며
แบบปกติเมื่อกี้ด้วยเนาะ นะฮะ
경쟁이 치열할 수밖에 없는 특수 던전에서는
อืม
더 많은 경험치 와 보상을 획 득할 수 있습 니다.
เนี่ยฆ่าคนได้เนี่ย เนี่ยปาก
일 반 던전 과 특수 던전의 시 간은
เรียบร้อยแตก เนี่ย นี่ครับ ซึ่งสอง dungeon เนี่ย dungeon ปกติกับพิเศษเนี่ย มันคือนาฬิกาเดียวกันเนาะนะครับ แบ่งเป็นให้สองแบบเนาะ กรณีใครที่ไม่อยากแบบต้องสู้กับคนอื่นเนาะ แบบว่ายังไม่มีเวลาแบบมาเฝ้าจออะไรเงี้ยนะครับอืม
공유되니 자신의 플레이 성향에 적합한 던전 을 선 택해 즐기시기 바랍니다.
ก็ปล่อยแบบพีวีอีได้นะครับ อืม อันนี้ตามสไตล์การเล่นของผู้เล่นเลย
원정 은 파티를 구성해 보 스를
นะต่อมาไอตัว dungeon ที่สองเนาะนะครับ dungeon party สู้กับบอสนะครับ
토벌하 는 협동 콘텐츠입니다. 다섯 명의 파티원이 플레이하는 보스 원정과 열다섯 명의 파티원과
อืม นะครับ อ่า มีแบบห้าคนนะครับ แล้วก็แบบกลุ่มสิบห้าคน
함께 해야 하는 레이드 원정으로 구분되어 있으며
ภารกิจบุกโจมตี
원 정에서만큼은 경쟁 이 아닌 서로 다른
อืม สู้กับบอส สู้กับบอส
전사님들이 협력해 보스 몬스터를 공략해야 합니다.
คือต้องช่วยกันสู้อะนะฮะ แล้วก็ถ้าแพ้นะครับ เอ่อ สิทธิ์ในการลงต่อครั้ง เหมือนจะต่อสัปดาห์หรือต่อวันนี่แหละนะครับ จะไม่หายไป
만약 공략에 실패한 다면
ดูดิ โอ้สู้กับบอส
입장 횟 수가 차감되지 않으 니
สิบห้าคนนะ
강력 한 보스 몬스터에 맞서
อันนี้บอสเวลสามสิบสาม
파티 원들과 다시 도전해보시기 바랍니다.이 미르 대륙을 모험하다 보면 캐릭터의 스탯을 상향하고
อืม อ่า อันนี้มาอันที่สามแล้ว
다양 한 보상 을 획득할 수 있는 또
ผู้เล่นนะฮะ สามารถรับของรางวัลได้จากคอนเทนต์ต่างๆที่มีอยู่ในเกมนะฮะ นี่ เออ มีขุดแร่ด้วย มีขุดแร่ น่าจะมี craft ของอะไรพวกนี้นะฮะ เออ มียึดธงคอนเทนต์ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคอนเทนต์
다른 콘텐츠도 존재합니다.
นะฮะ อืม
먼저 아티팩트는
ได้รับรางวัลจากเนื้อหา
전선인들의 모든 플레이 가 아티팩트를 복원하는 선행 조건으로 연계되어 있어 이미르 내 다양한 콘텐츠를 즐기다 보면
อันนี้ประดิษฐ์ ประดิษฐ์ของนะครับ อื ม
능력치를 획득해 성장으로 이어지는 콘텐츠입니다.
เราสามารถเติบโตได้จากการ ประดิษฐ์ของนะฮะ
마찬가지로 모험을
อันนี้เรื่องที่สี่แล้วนะครับ อืม เป็นเรื่องของ
통해 발키리,
collection นะฮะ
디시르,
เพื่อนๆสามารถเก็บการ์ดนะครับ
동반자 카드를 수집하며
รวมการ์ด Valkyrie นะฮะ
이미르의 신화 스토리를 알아가는
แต่ละเซตแต่ละเซตแบบนี้ ได้เลย
스토리덱이 있습니다.
แล้วเราก็จะได้ stat เนี่ยพวกนี้นะครับ โอ้
이미르의 세계를
มันคือกาชานะ
모험하며 다양한 카드를 수집하고 추가 버프와 능력치를 획득할 수 있습니다.
อ๋อ กาชานะ
이미르 대륙에서 펼쳐질
อืม
흥미로운 모험,
นี่คือคอนเทนต์ของ Ymir นะ
다양한 콘텐츠를 통해 성장하며 여러분이 직접 경험해 보시길 바랍니다.
ฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ
엠엠오알피지의 변치 않는 가치,
ถือว่าอันนี้เป็นคลิปที่สำคัญของ Ymir เลย
레전드 오브 이미르.
ทำให้เราได้รู้ว่าเกมมันเป็นยังไงบ้างนิดนึงนะครับ อืม ก็จากที่ดูแล้ว อันนี้เขามาอธิบายคอนเทนต์หลักๆสี่คอนเทนต์เนาะ ก็จะมี dungeon นะครับ ที่ลงเป็นแบบว่าเอาไว้ฟาร์มนะฮะ เนาะ เอาไว้ฟาร์มที่แบบว่าเป็นเวลา อันนี้น่าจะเป็นไม่ต่อวันก็น่าจะ เอ่อ แปดชั่วโมง น่าจะต่อสัปดาห์นะ ถ้าแปดชั่วโมงเนี่ยนะครับ เออ แล้วก็มี น่าจะมีแยกเป็นต่อสัปดาห์ต่อวันอะไรเงี้ยเนาะ เพราะมันมีแบบชั่วโมงนึงด้วยนะครับ แล้วก็ตัว dungeon ที่ไว้ฟาร์มเนี่ย เออ มันแบ่งเป็นแบบ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ชัดเจนเลยนะครับ เออ ก็เหมือน เหมือนมี dungeon dungeon หนึ่งมีสองแบบ มีปกติกับพิเศษ พิเศษก็คือ พี วี พี เพื่อนๆสามารถเลือกลงฟาร์มได้เนาะ แต่ว่ารางวัลของที่ได้มันก็จะแตกต่างไป มันลำบากกว่าจะได้ของดีกว่าประมาณนั้นเนาะนะครับ แล้วก็เขาอธิบายมาอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีการแบ่งกลุ่มเซิร์ฟเวอร์ คล้ายๆ ถ้าใคร ถ้าใครติดตามผมว่าแล้วใครเล่น Night Crows มาก็จะคล้ายๆกันนะนะครับ ก็มันแบบ พี วี อี ก็จะเจออยู่ในเซิร์ฟเดียวกันอะของเราก็จะมีสามเซิร์ฟย่อยเนาะ แล้วเป็นกลุ่มเซิร์ฟแล้วก็เป็นสามเซิร์ฟย่อยใช่ไหมนะครับ อย่างผมอยู่สมมติว่าตั้งมา หนึ่งศูนย์สาม Bishop อ่า ใน หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยมี Knight Rook Bishop เนาะนะครับ แบบ พี วี อี ก็จะเจอแต่ Bishop อย่างเดียวนะครับ เออ แล้วอีกสองเซิร์ฟก็จะแยกไปไม่เจอกันนะครับ แต่ถ้าเข้าไปโหมดพิเศษนะครับ ที่เป็น map พี เค ก็เจอกับอีกสองกลุ่มเซิร์ฟด้วยนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ก็สามารถ พี เค ฆ่ากันได้ได้รางวัลด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ คล้ายๆ Night Crows เลยนะฮะ แต่ดีหน่อยมัน มัน มันเป็น dungeon เดียวแยกเป็นสองอันให้นะครับ
를 즐기는
เออ แต่รางวัลน่าจะต่างกันเยอะแหละนะฮะ
발할라. 파티원들과 함께
ไม่งั้นใครจะไปฟาร์ม พี เค นะฮะ อืม เนาะอันที่สองก็จะเป็น dungeon นะครับที่เป็นเน้นเป็น dungeon party เนาะนะฮะสู้กับเพื่อนนะครับร่วมสู้กับเพื่อนอันนี้ยังไม่แน่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเฉพาะในเซิร์ฟเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะข้ามเอ่อกลุ่มเซิร์ฟได้นะครับเข้าไปช่วยกันสู้บอสคล้ายๆ ของ Night Crows คือเป็น dungeon party อะนะครับ สู้กันสูงสุดสิบห้าคนโอ้ ก็น่าจะสนุกนะถ้าถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ต้องปาร์ตี้กันถึงสิบห้าคนเลยเนาะเพราะ Night Crows สูงสุดก็แค่ห้านะครับโอเคแล้วก็
보스를 공략하는 원
อันที่อันที่สามเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเอ่อ achievement นะครับในตัวเกมเนี่ยเออระบบของตัวเกมในการพัฒนาตัวละครว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยสิบหัวข้อนะฮะเออไม่ว่าจะการคราฟของนะฮะขุดแร่อันนี้ตามภาพนะดูตามภาพนะฮะนี่แล้วอันสุดท้ายเลยนี่น่าจะสำคัญสุดนะฮะกาชา <laughs> นะฮะเขาบอกว่าสามารถรวบรวมได้จากการเล่นเนื้อเรื่องนะฮะเล่นเนื้อหาของตัวเกมนะฮะแต่เนี้ยผมรู้มาคือมันเป็นกาชานะฮะ <laughs> มันมีระบบภาพก่อนมามาก่อนหน้านี้แล้วมันเป็นกาชานะฮะเออก็สุ่มมาสะสมเอา stat กันได้นะครับพี่ตาล <laughs> ประมาณนี้แต่เล่นเล่นตามเนื้อเรื่องมันก็น่าจะมีแจกด้วยแหละครับการ์ดอืมสุ่มนะ
정, 모험과 플레이가 성장으 로 이어지 는 아 티 팩트, 이미르의 신 화.
เนาะ ก็สี่ระบบนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะแล้วก็ภาพสวยเป็นธีมแนวกับแนวเดียวแนวแนวแบบว่าเอ่อ วาฮัลล่าเนาะนะครับเทพซุนเทพซุดอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจเล่นเกมนี้นะฮะก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบนี้นะครับยี่สิบกุมภาพันธ์นี้ของมันจะเปิดเซิร์ฟเกาหลีแล้วผมก็จะตามไปเล่นนะครับใครจะเล่นก็มาเจอใน live stream หรือว่าแนะนำเป็น Discord นะเพราะว่า Discord ผมสามารถแท็กทุกคนได้นะครับอืมเออแล้วก็บอกมีอะไรคุยกันในนั้นได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคใครมีคอนเทนต์อะไรอยากถามอะไรสอบถามอะไรหรืออยากอยากจะแชร์ข้อมูลอะไรก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับงั้นวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นะฮะแล้วเจอกันนะครับ